ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบังรินพาฟิตนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับบังรินจะพาทุกคนมาทำอาหารคลีนสำหรับนักกล้ามก็กินกันนะครับวันนี้ผมจะมีเมนู
Okay.
ไก่กับปลานะครับผมบรอกโคลีเกลือสีชมพูตัวเดียวผมตัวนี้ใครที่อยากจะกินคลีนนะครับผมก็ลองไปทำดูเนาะไก่สองร้อยกรัมแล้วก็ปลา หนึ่งร้อยกรัม พร้อม ลุยเลยครับผมมิกซ์แล้วเรามาดูกันว่าจะกินได้ไหมได้ สำหรับคนที่อยากจะหุ่นดี
Okay.
ลดไขมัน สร้างกล้ามเนื้อครับผม จัดอาหารแบบนี้ครับผมทุกวัน ก็เดี๋ยวเรามาตั้งไฟกันก่อนเนาะ แก๊ส
Nope.
Okay.
ใส่น้ำไปก่อนนิดนึง นี่ ผมไม่ได้ผัดกับมันนะทุกคนผมจะผัดกับน้ำเปล่าแล้วก็เกลือสองอย่าง ใส่ไก่ลงไปเลย เราจะผัดให้น้ำมันแห้งเลยครับผมโอเค ต่อไปตามด้วยเกลือเกลือนี่เป็นเกลือสีชมพูนะ อันนี้ขวดหนึ่งประมาณ ร้อยกว่าบาทครับผมร้อยร้อยเก้าบาทรู้สึกว่าจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นขวดสีดำ โอเค เอาไม่ต้องเยอะนะทุกคนเอาแค่พอได้แตะลิ้นว่ามันโอเคเค็มๆนิดนึงก็โอเคละอย่าใส่เยอะ สำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกายและไม่รู้วิธีการเล่น ท่าไหนเข้ายิมใหม่ๆคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะสอน ตอนนี้หน้าตาไก่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวให้แห้งอีกนิดนึงครับผม ตามด้วยบรอกโคลีนะครับผม ใส่ลงไปเลย
ผมจะบอกว่าบรอกโคลีเนี่ยเวลาผัดเอามาผัดกับไก่เนี่ยมันจะมีความหวานในบรอกโคลีออกมารสชาติก็ไม่ได้แย่นะทุกคนก็อร่อยอยู่แต่อาจจะจืดๆนิดนึง ขาดไม่ได้ผม ผัดให้จนน้ำแห้งเลยครับผม
โอเค พอประมาณนี้ครับผมโอเค ใส่จาน ตามด้วยปลา ปลานี้ เมื่อกี้ผม ไม่แน่ใจนะหนึ่งร้อยสองร้อยน่าจะสองร้อยนะ น่าจะประมาณสองร้อยกรัมอันนี้เป็นปลากระพงครับผม ใส่ลงไป หน้าตาไก่ผัดบรอกโคลีของนักกล้ามนะครับผมนี่ น่ากินไหมล่ะ ต่อไปเป็นเมนูปลาครับผม
ใส่เกลือเหมือนเดิมครับผมไม่เยอะ มากุ้งรอให้ปลาสุกก่อนเนาะ โอเคปลาเริ่มสุกใส่ ใส่หมด
โอเคครับผมตอนนี้ก็ อือหือหอมครับผม ปลาผัดผักบุ้ง นี่ครับผมสองเมนู สองเมนูนี้ครับผมผมบอกเลยโปรตีนเยอะครับผม อันนี้สองร้อยกรัมก็อยู่ที่ยี่สิบสองกรัมนะครับผม แล้วก็ปลา อยู่ที่ยี่สิบกรัม ก็แล้วแต่ปลานะครับผมบางปลาก็โปรตีนน้อยบางโปรตีนสูง ก็สำหรับมื้อนี้ครับผมสี่สิบสี่ สี่สิบ แปดสิบครับผมแปดสิบกว่าโอเค ไปกินกันเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาลองไก่กันก่อนครับผมผัดไก่ อืมอร่อยครับผม เดี๋ยวมาลองปลาบ้าง อืม ปลาอร่อยครับผม เนื้อนวลมาก นิ่มมาก ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะผมอยากให้สอนเล่นท่าไหนยังไงไม่เข้าใจส่วนไหนก็คอมเมนต์มาบอกครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ